บิ๊กโจ๊กฟาดเดือด แฉแหลกตำรวจเทา สงครามกลางเมืองของอาณาจักรโล่เงิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ในยุทธจักรวงการสีกากี ถ้าถามว่าใครคือแมวเก้าชีวิต ใครคือมนุษย์ไฟฟ้า ใครคือนายพลที่ฆ่าไม่ตาย ชื่อแรกที่ทุกคนต้องนึกถึงคือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ชายผู้ที่เคยรุ่งโรจน์สุดขีด แล้วก็ร่วงหล่นลงมาแบบปริศนา แล้วก็ปีนกลับขึ้นมาใหม่ แล้วก็โดนถีบตกเหวอีกรอบ แต่วันนี้ครับ เขาไม่ได้แค่ปีนกลับมาเฉยๆ แต่เขามาพร้อมกับระเบิดเวลาลูกใหญ่ ที่จะแฉความเน่าเฟะของวงการตำรวจให้พังกันไปข้างหนึ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบม้วนเดียวจบ กับมหากาพย์บิ๊กโจ๊กฟาดเดือด แฉแหลกตำรวจเทา มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมรองผบตรเบอร์หนึ่งถึงกลายเป็นผู้ต้องหา ศึกครั้งนี้คือการปราบคนพาลหรือการเลื่อยขาเก้าอี้เพื่อชิงตัวผบตร และข้อมูลลับที่บิ๊กโจ๊กกุมอยู่มันน่ากลัวขนาดไหน หนึ่ง. กำเนิดโจ๊กหวานเจี๊ยบสู่โจ๊กอัคนี ก่อนจะไปดูศึกสงคราม เราต้องเข้าใจตัวละครเอกของเราก่อนครับ บิ๊กโจ๊กไม่ใช่นายตำรวจธรรมดา เขาคือปรากฏการณ์ ย้อนกลับไป สุรเชษฐ์หักพาล เด็กหนุ่มจากสงขลา ลูกชายของนายดาบตำรวจ ฐานะไม่ได้ร่ำรวย แต่มีความทะเยอทะยานสูงลิ่วสำเร็จการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธ และโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด ระดับชั้นปริญญาตรี รัฐประศาสนบัณฑิต สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด จุดเด่นของบิ๊กโจ๊กคืออะไร ความเร็ว เขาโตเร็วมาก เร็วแบบติดจรวด จากสารวัตรสู่ผู้กำกับ สู่ผู้การ สู่ผู้บัญชาการ อายุยังน้อยแต่ยศแซงรุ่นพี่ไปไกลลิบ จนได้ฉายาว่านายพลอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ connection ฉายาโจ๊กหวานเจี๊ยบไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากความอ่อนน้อม เข้าหาผู้ใหญ่เก่ง ดูแลนายดี จนกลายเป็นลูกรักของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในยุคคสช นี่แหละครับคือแบ็คที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีณเวลานั้น ในยุคที่เขารุ่งเรืองสุดขีด เขาคุมสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษสารพัดชุด ปราบเด็กแว้น ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปราบเงินกู้นอกระบบ ภาพจำคืออะไรครับ บิ๊กโจ๊กแถลงข่าวทุกวัน จับทุกวัน หน้าสื่อมีแต่เขา เขาคือสัญลักษณ์ของตำรวจที่ทำงานในสายตาชาวบ้าน แต่ในสายตาคนใน เขาคือผู้มีบารมีเหนือผบตรเสียเอก สั่งซ้ายหันขวาหันได้ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความหมั่นไส้และศัตรูที่รอเวลาเช็คบิล สอง. การร่วงหล่นครั้งแรก ปริศนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และกระสุนเตือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จู่ๆฟ้าก็ผ่าเปรี้ยง มีคำสั่งย้ายบิ๊กโจ๊กไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่แค่ย้ายนะครับ แต่คือการดองเค็ม ย้ายไปเป็นข้าราชการพลเรือน หมดอำนาจตำรวจทันที ตอนนั้นงงกันทั้งประเทศครับ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีคำอธิบายชัดเจน มีแต่ข่าวลือเรื่องตั๋ว เรื่องส่วย เรื่องการเมือง บิ๊กโจ๊กเงียบกริบ หายตัวไปจากหน้าสื่อนานนับปี จนกระทั่งเหตุการณ์ยิงรถเล็กซัสจำได้ไหมครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถหรูของบิ๊กโจ๊กที่จอดอยู่หน้าร้านนวดแผนไทย ถูกคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มายิงใส่ประตูรถพรุน บิ๊กโจ๊กไม่ได้อยู่ในรถ รอดตายหวุดหวิด เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณใจกลางเมือง ที่สำคัญเป็นย่านแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมากในแต่ละคืน ขณะเดียวกันยังอยู่ใกล้กับแหล่งบันเทิงสำคัญ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนในละแวกนั้นต่างวิพากษ์วิจารณ์และหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เนื่องจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ แต่นี่ไม่ใช่การพยายามฆ่าธรรมดา ผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่คือการยิงเตือน เตือนว่าอย่าพูดมาก อย่าซ่า บิ๊กโจ๊กออกมาแฉทันทีว่า เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับโครงการ Biometrics ของสตม ที่เขาเคยคัดค้านว่ามีการทุจริต นี่คือครั้งแรกครับ ที่เราเห็นเขี้ยวเล็บของบิ๊กโจ๊กที่กล้าหันปากกระบอกปืนกลับไปหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สาม. การกลับมาของรองผบตร ใครจะไปคิดครับว่า คนที่ถูกย้ายไปเป็นข้าราชการพลเรือนแล้ว จะกลับมาใส่เครื่องแบบสีกากีได้อีก แต่บิ๊กโจ๊กทำได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขากลับมาพังงาดในตำแหน่งผู้ช่วยผบตร และขยับขึ้นเป็นรองผบตรในเวลาต่อมา การกลับมาครั้งนี้เขาเปลี่ยนสไตล์ครับ เขาพยายามสร้างภาพลักษณ์เป็นตำรวจของประชาชน เขารับทำคดีที่ยากและดังที่สุด คดีแอมไซยาไนด์ฆาตกรต่อเนื่องวางยาพิษ บิ๊กโจ๊กลุยเอง สอบเอง ปิดคดีได้อย่างรวดเร็ว คดีกำนันนก สารวัตรแบงค์ถูกยิงตายกลางงานเลี้ยง บิ๊กโจ๊กเข้าไปล้างบางอิทธิพลท้องถิ่น จับตำรวจที่อยู่ในงานดำเนินคดีระนาว คดีทุนจีนสีเทา ตู้ห่าว แม้บิ๊กต่อจะทำ แต่บิ๊กโจ๊กก็มีบทบาทสำคัญในการขยายผล คดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บินไปกัมพูชาไปช่วยคนไทยกลับมา ผลงานเหล่านี้ทำให้เรตติ้งของเขาพุ่งกระฉูด ประชาชนเชียร์ และที่สำคัญ เขากลายเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง ที่จะได้ขึ้นเป็นผบตรคนที่ สิบสี่ ต่อจากบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ แต่สวรรค์มีตา นรกมีจริง เก้าอี้พิทักษ์หนึ่ง มันไม่ได้ได้มาด้วยผลงานเพียงอย่างเดียวครับ มันต้องแลกมาด้วยสงคราม สี่ รุ่งสางที่วิภาวดี ปฏิบัติการค้นบ้านรองผบตร ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกไม่กี่วันจะถึงวันเลือกผบตรคนใหม่ เช้ามืดวันนั้น ตำรวจไซเบอร์ สอท พร้อมหน่วยคอมมานโดอาวุธครบมือ บุกไปที่หมู่บ้านหรูหลังสโมสรตำรวจ ซอยวิภาวดี หกสิบ บ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ภาพประวัติศาสตร์เกิดขึ้นครับ บิ๊กโจ๊ก ในชุดนอน เสื้อยืด กางเกงขาสั้น ถุงเท้าขาว ออกมายืนหน้าบ้าน ตะโกนใส่ตำรวจชุดค้น เฮ้ย พวกคุณจะมาค้นบ้านผมได้ยังไง ผมเป็นรองผบตรนะ แต่ตำรวจชุดค้นไม่ยอม พวกเขาบอกว่ามีหมายค้นจากศาล สุดท้ายบิ๊กโจ๊กต้องยอมให้ค้น ผลการค้นไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายในบ้าน แต่ลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กหลายคนถูกออกหมายจับ ข้อหาคืออะไร พัวพันเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ บี เอ็น เค Master มีการกล่าวหาว่าบัญชีม้าของเว็บพนัน โอนเงินมาให้ลูกน้องบิ๊กโจ๊ก และลูกน้องบิ๊กโจ๊กเอาเงินนั้นไปจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนตัวให้บิ๊กโจ๊กและครอบครัว จ่ายค่าโทรศัพท์ ค่ารักษาพยาบาล ค่าตั๋วเครื่องบิน ตูม ระเบิดลงกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่คือการดิสเครดิตครั้งมโหฬารก่อนการแต่งตั้งผบตรหรือไม่ บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงข่าวทันทีด้วยอารมณ์ดุเดือด นี่คือการเมืองภายในตรเป็นการแกล้งกัน ผมทำงานปราบปรามเว็บพนันมาเยอะ ขัดผลประโยชน์คนเยอะ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้คือ การแต่งตั้งผบตรสะดุด นายกเศรษฐา ตั้งบิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ขึ้นเป็นผบตรแทน บิ๊กโจ๊ก ว่าที่ผบตรกลายเป็นผู้ต้องหาในทางพฤตินัย แม้ตอนแรกจะยังไม่ออกหมายจับตัวเขาโดยตรง ห้า สงครามสองราชสีห์โจ๊ก เวอร์ซัส ต่อ หลังจากบิ๊กต่อได้เป็นผบตร สถานการณ์ดูเหมือนจะสงบ มีภาพพี่น้องกอดเอวกันออกสื่อ แต่ข้างหลังมีดซ่อนอยู่เต็มหลังครับ คดีเว็บพนันมินนี่ไม่จบ มันลามไปสู่คดี บี เอ็น เค Master เว็บพนันอีกเว็บ คราวนี้พนักงานสอบสวนสน.เตาปูน ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กให้มารับทราบข้อหาสมคบกันฟอกเงิน และเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ บิ๊กโจ๊กไม่ไปครับ เขาแย้งว่าอำนาจสอบสวนต้องเป็นของปปช เพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง ตำรวจขอศาลออกหมายจับ ศาลให้ออกหมายจับ บิ๊กโจ๊กต้องเข้ามอบตัว ประกันตัวออกมาสู้คดี แต่นี่คือจุดแตกหักครับ บิ๊กโจ๊กไม่ยอมตายคนเดียว เขาเปิดปฏิบัติการแฉกลับ ทีมทนายของบิ๊กโจ๊ก ทนายตั้มสิทธรา ทนายเดชา ออกมาเปิดข้อมูลเส้นทางการเงิน ที่โยงไปถึงนายพลต่อเต่าและเครือญาติ แฉว่าบัญชีม้าเว็บพนัน ก็โอนเงินไปทำบุญให้วัด โอนเงินไปให้เครือญาติของบิ๊กตำรวจใหญ่เหมือนกัน ถ้าผมผิด พวกคุณก็ต้องผิดด้วย นี่คือข้อความที่บิ๊กโจ๊กส่งออกไป มันคือกลยุทธ์ ถ้ากูพัง มึงก็ต้องพัง สถานการณ์รุนแรงจนนายกเศรษฐาทนไม่ไหว สั่งเด้งคู่ ย้ายทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กไปช่วยราชการที่สำนักนายก เพื่อลดความขัดแย้งและตั้งกรรมการสอบสวน แต่เรื่องมันไม่จบง่ายๆครับ เพราะในขณะที่บิ๊กต่อเงียบ บิ๊กโจ๊กเดินสายฟาด หก ฟาดเดือด แฉแหลก ตำรวจเทา คุณผู้ชมครับ มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้ เมื่อบิ๊กโจ๊กหลังพิงฝา เขาไม่มีอะไรจะเสีย เขาเปลี่ยนตัวเองจากผู้คุมกฎมาเป็นผู้เปิดโปง สิ่งที่เขาออกมาพูดมันสั่นสะเทือนวงการตำรวจชนิดที่ว่าเสาหลักแทบทรุด ประเด็นที่ หนึ่ง เว็บพนัน ใครก็รับ บิ๊กโจ๊กไม่ได้ปฏิเสธตรงๆว่าลูกน้องรับเงิน แต่บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง แต่เขาชี้ให้เห็นว่าทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันกินเงินเว็บพนันกันทั้งนั้น เขาบอกว่าการปราบปรามเว็บพนันที่ผ่านมาเป็นแค่การเลือกปฏิบัติ เว็บไหนจ่ายส่วยให้ขาใหญ่ก็รอด เว็บไหนไม่จ่ายหรือจ่ายผิดคนก็โดนจับ การจับกลุ่มลูกน้องเขาคือการตัดแขนตัดขาเพื่อไม่ให้เขาทำงานได้ ประเด็นที่ สอง เส้นทางการเงินที่สั่นสะเทือน ทีมงานบิ๊กโจ๊กเอาแผนผังเส้นทางการเงินมากาง ชี้เป้าไปที่ตำรวจไซเบอร์ บอกว่าเงินจากเว็บพนันไหลไปเข้าบัญชีตำรวจระดับสูง ไหลไปจ่ายค่าสาธารณูปโภค ไหลไปทำบุญสร้างพระ คำถามคือทำไมปปช หรือตรถึงไม่สอบคนพวกนั้น ทำไมจ้องแต่โจ๊ก ประเด็นที่ สาม การสั่งงานที่มิชอบ บิ๊กโจ๊กยื่นฟ้องบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร รักษาการผบตรตอนนั้น และนายกเศรษฐา ข้อหาปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ม หนึ่งห้าเจ็ด ที่เซ็นคำสั่งให้เขาออกจากราชการไว้ก่อน โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เขางัดข้อกฎหมายทุกมาตรา สู้ยิบตา ประกาศว่าผมจะเอาคืนทุกคนที่กลั่นแกล้งผม ประเด็นที่ สี่ ระบบส่วยและการซื้อขายตำแหน่ง แม้จะไม่ได้พูดโจ่งแจ้ง แต่ในนัยยะของการให้สัมภาษณ์ บิ๊กโจ๊กพยายามสื่อสารว่า ระบบตำรวจไทยมันพังเพราะระบบตั๋วและระบบนาย ตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีนายขุมกะลาหัว และนายก็ต้องใช้เงินดูแลลูกน้อง เงินมาจากไหนก็มาจากสีเทา นี่คือการแก้ผ้าองค์กรตัวเองให้สังคมดูครับ บิ๊กโจ๊กกำลังบอกว่า ผมอาจจะเทา แต่พวกคุณน่ะดำสนิท เจ็ด มรดกบาปและอนาคตของสตช คุณผู้ชมครับ สงครามครั้งนี้ไม่มีใครชนะครับ บิ๊กโจ๊กถูกออกจากราชการไว้ก่อน สถานะตอนนี้คือสู้คดีในศาลปกครองและปปช อนาคตผบตรริบหรี่จนเกือบดับ บิ๊กต่อเกษียณอายุราชการไปแบบเงียบๆ พร้อมกับคำโครหาที่ยังติดตัว สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พังยับเยินในสายตาประชาชน ความเชื่อมั่นติดลบ สิ่งที่บิ๊กโจ๊กแฉออกมา แม้เราจะไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน ต้องรอศาลตัดสิน แต่มันได้เปิดตาประชาชนให้เห็นไส้ในของวงการสีกากี ว่ามันมีการเมือง มีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่า มีการใช้กฎหมายมาห้ำหั่นกันเอง มากกว่าที่จะใช้เวลาไปจับโจรเพื่อประชาชน ด้านมืดที่บิ๊กโจ๊กเปิดเผย มันคือความจริงที่น่ารังเกียจ ว่าตำรวจไทยไม่ได้อยู่ได้ด้วยเงินเดือนหลวง แต่อยู่ได้ด้วยเงินนอกระบบ ว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด ไม่ได้วัดที่ผลงานปราบโจร แต่วัดที่ใครพวกใคร และใครคุมขุมทรัพย์ บทสรุป แมวเก้าชีวิตจะมีชีวิตที่สิบไหม วันนี้บิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพาลอาจจะดูเหมือนหมดฤทธิ์ แต่เชื่อเถอะครับ คนอย่างเขาไม่ยอมจบง่ายๆ เขายังมีไพ่ในมือ เขายังมีคดีในชั้นปปช เขายังมีช่องทางศาลปกครอง และที่สำคัญ เขายังมีความแค้นที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ถ้าวันหนึ่ง การเมืองเปลี่ยนขั้ว อำนาจเปลี่ยนมือ เราอาจจะได้เห็น The Return of Big Joke ภาค สาม ก็ได้ และถ้าวันนั้นมาถึง การเช็คบิลย้อนหลังจะน่ากลัวกว่านี้เป็นร้อยเท่า แต่สำหรับพวกเราประชาชนตาดำๆ คำถามที่เราต้องถาม ไม่ใช่ว่าใครจะชนะ แต่เราต้องถามว่า เมื่อไหร่เราจะมีตำรวจอาชีพจริง ๆ สักที เมื่อไหร่ตำรวจจะเลิกทะเลาะกันเรื่องตำแหน่ง แล้วหันมาดูแลความปลอดภัยของเรา เรื่องราวของบิ๊กโจ๊กและตำรวจเทา มันคือบทเรียนราคาแพงของไทย ที่สอนให้เรารู้ว่า ตราบใดที่แสงสว่างยังส่องไม่ถึง ความมืดก็จะยังปกคลุมผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบครับ เรื่องนี้มันลึก มันลับ และมันยังไม่จบ ถ้ามีอะไรคืบหน้า ผมจะรีบมารายงานให้ทราบทันที ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ